สวัสดีค่ะ วันนี้รายการตะลอนยัดหาช่วงตะลุยตลาดตะเลิด วันนี้เจ๊กันยืนอยู่ที่ อำเภอเสิงสางค่ะ ปะเดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรน่าสนใจดึง พูดถึงตลาดกันนี่ใหญ่โตสะอาดสะอ้านดีแท้เด้อ แล้วเข้าไปดูด้านในก่อน อุ้ย ผักกันนี่เด้อ มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยผักบานๆอันนี้แกงอะไรนี่แม่
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้โอ้ยน่ากินแท้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดอันนี้หอยเนาะ หอยเชอรี่ โอ้ยน่ากิน นี่ แม่ค้าแถวนี้อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะแม่เนาะ นี่แม่อะไรนี่เม็ดกระถิน
เห็ดกระถินเห็ดขม
เห็ดขมเอาอันนี้ต้มมาแล้วนี่คือไง
มาแล้ว
ต้มมาแล้ว โอ้เห็ดขมต้มมาแล้ว
อันนี้คุณยายสุกเนี่ย
นี่ อะไรฟัน
ฟันไม่มี
ทำไมจะไม่มีเห็นอยู่ฟัน
ได้ ไม่มีนิดเดียว
เอาเนี่ย ยายทำอะไรนั่นน่ะ
ตำหมาก
ตำหมากบ้าคกดีแค่ไหนเนี่ยดูคกดู นั่นเลยฝาขวดน้ำไม่ใช่เนี่ย
โอ้นั่นแหละ
เข้าใจทำเถอะเว้ย นี่ขี้เหล็กต้มแล้วเอาไปแกงได้เลยเนาะ นี่ หอยเชอรี่นู่น
บ้านมีไหมน่ะคกแบบ
<laughs> เออข่าวท่าเออของกิน สดมากกันนี่ นี่ไปเที่ยวต่อปดเขาเห็นไหมนี่นะเขียนว่ากาแฟโบราณทำไมขายข้าวเม่า
กาแฟอยู่ด้านนี้จ้ากาแฟอยู่ด้านนี้จ้า
อ๋อกาแฟอยู่ด้านนู่น
เขาขายสองอย่าง
ข้าวเม่านี่มีหลายสูตรไหม
มีสูตรเดียวนี่แหละสองสูตรแบบโบราณดั้งเดิม
มีสูตรไหนเบ้าง
อันนี้สูตรดั้งเดิม
อ๋อดั้งเดิมถ้าทำดั้งมา กินได้ไหม
ได้เลยจ้ะ
นี่ อันนี้ประธานอสมอำเภอเสิงสาง นี่กับข้าวกับน้ำก็หากินง่ายอยู่นะตลาดเสิงสางนี่นะ ขายดีไหมแม่ ขายดีอยู่เนาะ
จ้า
โอ้ดูแต่น้ำพริกหมูนู่นน้ำพริกหมู
ใช่จ้า
น่ากินแกงส้มแกงขี้เหล็ก ธุระ นี่แม่อะไรนี่ กบนะ โอ้ตัวใหญ่แท้ อันนี้อะไรนะขนุนอ่อนเนาะกินกับน้ำพริกอย่างอร่อยเลยกินกับน้ำพริกหมู เคยดูไหมน่ะ
ดูจ้า
ไม่ชี้อะดอกปิดหน้าทำไม เออพอเห็นเรามาแล้วปิดหน้าเลยเด็ เออขายขนมจีนเนี่ย
จ้า
ขายขนมจีนน้ำยาพ่อ
จ้า
ขายดีไหม อย่าไปเที่ยวลุกกับแผงข้างๆเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ด้านในตลาดก็จะเป็นของใช้ภายในครัวเรือนด้านในตลาดเนอะ นี่มีหลายร้านแท้ๆ นี่ อุปกรณ์ทำอาหาร นี่ คนเสิงสางเป็นเบาหวานก็ย้อนคุณแม่นี่แหละ
โอ๊ย ตายแล้ว ทำไมว่า
<laughs> ขายของหวานเรา นี่เจอแล้วค่ะ กะหรี่เสิงสาง <laughs> แม่ ใหญ่แท้เนาะ ไง เคยดูร้านนี้
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่ ติดตามไหมน่ะ
ตามอยู่
เห็นเขาติดตามก็ติดตามมึงไง ของกินน่ะ กินแต่น้ำพงน้ำพริก โอ้ย นี่ปลาร้า ปลาร้าค่ะ ปลาร้า ต้มหม้อปลาร้า เลิศมาก นัวดีแท้ๆ โอ้ย ฝั่งนี้ก็ของหวานหลายเลยแท้ แม่ขายอะไร หัวหมูใช่ไหม บ่ ยำหัวหมูก็น่ากินเท่าเอ่ย ชุดละ 50 บาทหนึ่งเนาะแม่เนาะ ใครว่าแพงก็ทำยัดหายเองเลยค่ะ
ไม่แพงดอก
เนาะ เอา ร้านนี้ทำไมเขามุงกันอย่างนี้ อ๋อ เขารอตังค์ทอน ฮะ ไม่ใช่ <laughs> ไก่อร่อย ไก่ต้มน้ำปลาใช่ไหมคะ เออ ไป เจอแล้ว ไส้กรอกเสิงสาง อันนี้หมูล้วนใช่ไหมคะ อุ้ย น่ากินแท้หมูล้วน อันนี้วุ้นเส้น เออ เลิศ นู่น ทางนู่นกำลังพูดเดิมเจ๊กัน เนี่ย ปากขมุบขมิบ ฉันรู้เลย แกทำปากขมุบขมิบเนี่ยพูดเดิมฉันแน่ๆ อันนี้คืออะไรนี่แม่
คอหมูย่าง
เอามาย่าง โอ้ย ขยันแท้เนาะ
ใช่
เอาเงินมายืมดู จะให้ถ่ายอยู่นั่นแหละ เคยดูเจ๊กันไหมนั่นน่ะ
จะดูได้นี่แหละ ถ่ายเลย
อ๋อ เดี๋ยวจะดูแล้วนี่แหละ ถ่ายเลย ฮะ นี่เลย เห็น
จะดูได้นี่แหละ
<laughs> นี่ ไก่ย่างเสิงสางกับปลาดุกย่างเสิงสาง น่ากินมาก ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขายดีไหม
ไม่ค่อยอะครับ
ไม่ค่อยขายดี
เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝน
อ๋อ หน้าฝน เดี๋ยวเจ๊เหมาหมดเลย เหมาเลย นับดูสิ ไม่มีตังค์ดอกนะ พูดเล่นไปงั้นแหละ <laughs> อันนี้ขายอะไรแม่
หลายอย่าง
น้ำพริก ปลาทงปลาทู โถมเถ ตัวใหญ่แต่โห้ย ปลาทูเสิงสาง เนาะ ฮะ เจ๊อะไรเหรอ เจ๊อะไรเหรอ ไหนไหน ไหนไหน ไหนไหน
เที่ยวเห็นเรื่อยอยู่นี่แหละ
จ้า แน่แน่ ไหนไหน เอาบอกก่อนไหนไหน ในตู้กับข้าว
กินที่มาหาตรงนั้น
นี่ อ๋อ ที่ไปหากินตรงนั้นตรงนี้ อันนี้ รู้จักเจ๊กันนี่ เออ อันนั้นน่ะ นี่น้ำเต้าหู้ของนาง
ของแท้นี่ ใช่ไหม
ใช่ นี่สลิดค่ะ มีตำหยานไหม เนี่ย เขามีสลิด ถามหาตำหยานนี่แหละมึงเลย <laughs> ค่ะ ล้อมรอบตลาดนี่ก็จะมีห้องแถวขายของโถมเถเลยค่ะ ขายหลายอย่างนั่นแหละ อ้อมตลาดเลย ป้าแอล กาแฟโบราณ คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน คนไหนป้าแอลคะ โอ้ คนนี้ใช่ไหม โอ้ย งามดอกเด้ เงินน่ะ ยิ้มหวาน เอามาให้ทำไมนี่
อยากให้นะ
อยากให้ โอ้ ขอบคุณค่ะ กาแฟเสิงสางก็จะอร่อยน่าดูแหละ
นั่นแล้ว
สวัสดีค่ะ ขายอะไรนี่แม่
มันทอด
มันทอด
ข้าวโพดทอด
ข้าวโพดทอด
เห็ดทอด
เห็ดทอด อันนี้ล่ะ
หนังไก่
หนังไก่ ขายส้มตำดา
ค่ะ
อันนู้นขายอะไรเว้ย
อันนั้นก็ไก่
ไก่ทอด โอ้ย ข้างหลังตลาดก็ของกินหลายทุกเดเนาะ
หลาย
ก็นี่นะคะ ของสด ไก่ หมู เนื้อ อาหารทะเล มีหมดเลย มีทุกอย่าง แม่ ปลาหม้อปลาร้าก็นี่ ตัวใหญ่ดีแท้ๆ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาหม้อปลาร้านะ เอาน้ำพริกผสมหม้อปลาร้าได้เลยเนาะแม่เนาะ นี่แหละถึงเด็ด หุ้ย เปรี้ยวปาก ค่ะ สำหรับวันนี้รายการตะลอนยัดหานะคะ ช่วงตะลุยตลาดตะเลิด เจ๊กันก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่อำเภอเสิงสาง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกของฝาก ไปละ ธุระ
เอาขาวเหมาไป